สวัสดีครับท่านผู้ชมผู้นิยมพระสมเด็จ ทุกท่านครับ วันนี้จะมา รีวิวพระสมเด็จ วัดระฆังพิมพ์เจดีย์ครับให้กับท่านผู้ชมได้ชม ครับ พระ สมเด็จที่ท่านเห็นอยู่นี้นะครับเป็นพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์เจดีย์นะครับ ลักษณะรูปลักษณ์ของ พระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์เจดีย์นี้นะครับก็ ให้ท่านดู นะครับจะซูมให้ท่านดูใกล้นิดหนึ่ง รูปลักษณ์รูปทรงนะครับ ตั้งแต่ ฐานนะครับ ฐานจะหนานะครับฐานจะหนาเนี่ยครับ แล้วก็รูป ชั้น ของ พระแต่ละชั้นนะครับก็จะมีเอกลักษณ์ของ ฐานนะครับ ฐานล่างนะครับฐานล่างสุดคือฐาน ที่จะใหญ่นะครับฐานใหญ่ อันนี้คือ ฐานหมอนนะครับ ฐาน ขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งนะครับก็จะเป็นฐาน ที่ไม่ใหญ่ มากนะครับ ก็สังเกตที่หัวฐานซ้ายขวานะครับก็ จะเล็กข้างใหญ่ข้างนะครับ ด้านซ้ายมือท่านก็จะ ใหญ่ออกแหลมนิดหนึ่ง ตามลักษณะที่เห็นนะครับ แล้วก็พิมพ์ทรงนี้ก็จะ เหมือนเจดีย์นะครับไปจนถึง พระเกศ นะครับ ชนซุ้มนะครับก็จะเหมือนทรงเจดีย์ มาดูฐาน รองจาก พระนะครับ ทางซ้ายมือ ฐานจะเชยขึ้นนิดหนึ่งนะครับหัวฐานจะเชยขึ้นนิดหนึ่ง นะครับสังเกตเห็นได้นะครับ นี่ครับ เนื้อหามวลสารนะครับท่านก็ลองดูเนื้อหามวลสารนะครับ อันนี้จะมี เม็ดแดงแดงนี้นะครับเป็นส่วนผสมของ เนี่ยครับส่วนผสมของ เนื้อพระ ซุ้มก่อนะครับเป็นเนื้อพระซุ้มก่อ ที่บด นำมาผสมด้วยนะครับ นะครับ แล้วในเนื้อนะครับถ้าส่องใกล้ๆนะครับ อาจจะมี เนื้อใสๆเหมือนเม็ดข้าวสารนะครับเม็ดข้าวสาร ก็เหมือนข้าวสุกตากแห้ง นะครับตำละเอียดเล็กๆเล็กๆนะครับผสมอยู่นะครับในเนื้อพระ ซึ่ง ถ้าใช้กล้องส่อง จะเห็นชัดนะครับจะเห็นชัดเลย ลองซูมดูใกล้ๆนะครับ นี่ครับในองค์พระ เนื้อพระนะครับจะ เห็นเม็ดมวลสาร ผสมอยู่นะครับเนื้อปูน เนื้อผงปูน จุดสังเกตอีกอันหนึ่งท่านลองดูที่เศียรพระนะครับ ตรงเศียรพระนะครับ จะเป็นเศียรที่ มี เกศบัวตูมเกศตูมๆนะครับตูมๆจน เศียรพระนะครับ จะไม่เป็นเศียรที่แหลม จะตูมๆตรงกลางอันนี้สังเกตได้นะครับ เป็นลักษณะนี้ ส่วนซุ้มท่านดูซุ้มนะครับซุ้มกระจกนะครับซุ้มกระจก คือซุ้มด้านนอก ซุ้มกระจกนะครับอันนี้เป็นซุ้มกระจก ก็มาชนจุดขอบตรงประมาณ นี้นะครับ ส่วนอีกด้านหนึ่งนะครับก็จะเป็นซุ้ม กระจกที่ ยาวเรียบลงมานะครับ จนถึงฐานล่างนะครับส่วนซุ้มครอบแก้วก็ลอง ดูลักษณะจะเป็น ซุ้มที่มี ขอบใหญ่หรือที่เขาเรียกว่าซุ้มผวายนะครับซุ้มผวาย นะครับ จะเป็นลักษณะนี้นะฮะ เดี๋ยวจะให้ดูด้านหลังนะครับ ครับอันนี้เป็นด้านหลังของ พระสมเด็จครับ พิมพ์เจดีย์ก็จะมีรอยยุบย่น นะครับ ของผิวพระ สังเกตเห็นได้นะครับ การตัดข้างอันนี้ตัด ลักษณะการตัดจะตัด เอียงมาด้านหลังนะครับจะเอียงมาด้านหลังนิดนึงนะครับ ส่วนด้านหลังนี้สังเกตมวลสารนะครับก็เห็นได้ชัดนะครับมวลสารก็จะ เนื้อพระก็จะมีมวลสารนะฮะได้ส่องดูนี่จะมีเม็ด ขาวๆใสๆละเอียดนะครับผสมอยู่ รอยยุบย่นข้างหลังนะครับ อันนี้พระนี้ก็ถือว่าเป็นพระที่อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะครับ ก็เอามาให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ พระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์เจดีย์ ครับ สมเด็จวัดระฆังพิมพ์เจดีย์ ครับส่วนหนังสือ ที่เอามาดูเปรียบเทียบนะครับอันนี้เป็นพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์เจดีย์เช่นกันนะครับ ถือว่าเขาบอกเป็นองค์ครู ครับก็มีพิมพ์ แบบนี้นะครับก็จะมี หลายบล็อกนะครับต้องบอกนะครับพิมพ์เจดีย์ก็มี บล็อกอยู่หลายบล็อก อันนี้ก็เป็นบล็อกนึงนะครับ ครับก็ เอามาให้ชมกันครับ ก็ฝากไว้เท่านี้ครับสวัสดีครับ